สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ คลิปนี้จะมาสอนทุกคนรับไอเทมตุ๊กตา limited หิมะฟรีนะคะ ของกิจล่าสุดอีกนะคะ ซึ่ง part แรกก็ได้สอนทุกคนไปแล้วนะคะ อยู่ในคลิปนี้เลยนะคะ แปะไว้แล้วนะ ทุกคนลองไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ รอบนี้ก็จะเป็นตัวตุ๊กตาหิมะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำกันยังไงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลย คนเลื่อนมาตรงนี้เลยนะคะ หน้าฟีดเลยนะ ก็ทุกคนคลิกเข้าไปนะคะ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ให้ทุกคนเลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ เลื่อนไปเลย เลื่อนไปเลยนะคะ เลื่อนจนกว่าจะเจอกิจนะ อ่า ทีนี้เราก็เจอกิจแล้วนะคะ รอบที่แล้วเราทำได้รับไอเทม เอ่อ หัวตุ๊กตาหิมะไปนะคะ รอบนี้เดี๋ยวเราจะมารับตัวตุ๊กตาหิมะกันนะคะ ให้เราคลิกข้างล่างเลยนะคะ รอบนี้นะคะ กิจของเขาก็ให้เราซื้อชุดเหมือนเดิมนะคะ ในราคาที่ประมาณชุดก็จะอยู่ประมาณที่หนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งร้อยกว่าเหรียญนะคะ หนึ่งร้อยกว่าเหรียญนะคะ แล้วก็สมมติว่าใครที่มีแล้วก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่มีนะคะ ก็ให้ซื้อนะคะ เพื่อเราจะได้ไอเทม limited นะคะ ของทางเกมนะคะ ที่เกมให้มานะ ตัวตุ๊กตานะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามากดข้างล่างนะคะ ทางเกมก็จะส่งมาให้เรานะคะ ในกล่องข้อความนะ เรามาดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวตุ๊กตาหิมะนะคะ น่ารักนะคะ รอบนี้น่ารักปุ๊กปิ๊กกระปุ๊กปุ๊กปิ๊ก <laughs> น่ารักค่ะ น่ารัก อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ตอนใส่แล้วนะคะ ก็จะแบบตัวเล็กจิ๋วๆหน่อย เป็นไงคะ น่ารักไหม เดี๋ยวเรามาลองใส่หัวตุ๊กตารอบที่แล้วกันนะคะ นี่ไง สวยไหมคะอ่าถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย